ได้ทันทีไม่งั้นเราจะเกิดความผิดพลาดก่อนจะรู้แล้วก็นู่นตอนประกาศไปดูแล้วก็ถกเถียงกันว่าไม่ตรงก็โทษเครื่องบ้างโทษเจ้าหน้าที่บ้าง วันนี้ก็ก็เป็นการตั้งเนี่ยผม ต้องขออภัยถ้าหากการผิดพลาดครั้งนี้เกิดจาก เครื่องของสภาเกิดจากผมเองแต่ว่า ยืนยันว่าไม่ผิดข้อบังคับแน่นอนครับนะแต่ว่า ยึดที่เราเคยปฏิบัติอย่างไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เป็นเรื่องใหม่จริงๆแล้วซึ่งผมเห็นว่า เป็นเรื่องที่ดี ได้ตรวจสอบเลยก็พยายามมองในแง่ดีครับ ขอบคุณจุลพันธ์มากเลยครับที่ได้ โต้ติงเรื่องนี้แล้วเราก็จะได้พิจารณาต่อไปแต่ว่าทุกคนก็มีเจตนาในทางที่ในทางที่ดี ก็ต้องบอกว่าเพราะมีเครื่องนี้ <laughs> มันถึงตรวจสอบแล้วก็ คุณนพดลเขียนนี่มันความจริงยื่นมานานแล้วครับยื่นตั้งแต่ผมยังไม่ได้ขึ้นมายื่นมาตั้งแต่ท่านประธาน วุฒิสภานั่งอยู่พอผมขึ้นมาท่านก็ให้นี้มาก็เราก็บอกว่า ขอตอนหลังก็แล้วกันเมื่อขานชื่อเสร็จแล้ว ตอนแรกก็จะให้มาขานชื่อพร้อมกับผู้ที่ยังไม่ได้ขานชื่อแต่เราก็เห็นว่าเพื่อไม่ให้สับสนก็ให้คุณนพดลจบเสียก่อนแล้วก็ ก็อนุญาตให้ผู้ที่ยังไม่ขานชื่อ ก็มาขานชื่อได้แต่ว่าของคุณนพดลเป็นการขานขานชื่อใหม่ผมต้องขออภัยเป็นความเจตนาดีที่จะเปิด กว้างและผมคิดว่า มีหลายๆส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งในใน ในระหว่างการประชุมวิปและ ผู้แทนของพรรคการเมืองนะครับท่านสุธรรมจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมครับผมขอเป็นท่านสุดท้ายเราเรากำลังรอผลอยู่นะครับได้ครับสุดท้าย
ครับท่านประธานที่เคารพกระผมสุธรรมแสงประทุม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอบคุณข้อกังวลของเพื่อนสมาชิกคุณจุลพันธ์นะครับที่อยากให้ ทุกอย่างมีมาตรฐานแต่เห็นชอบกับดุลยพินิจของท่านประธานครับเพราะผมถือว่ากระบวนการลงมติหรือลงคะแนนยังไม่จบสิ้น นะครับแล้วท่านประธานเอง ได้กรุณาให้สมาชิก คนใดที่เกิดความขัดข้อง ผิดพลาดระหว่างลงคะแนนมาขานคะแนนใหม่ได้ และทุกคนก็เคารพมติของท่านประธาน มันคำว่าล่าช้าไปสองชั่วโมงนั้นเพราะการขานชื่อยาวมากกว่า แต่ถ้าจบไปแล้วสองชั่วโมงเนี่ยแล้วมาแก้มติเนี่ยนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งท่านประธานครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อเนื่อง ที่กระบวนการลงมติหรือขานชื่อยังไม่จบสิ้น แล้วท่านประธานทำให้กระจ่างชัดวันผมขอสนับสนุนท่านณัฐวุฒินะครับและก็ ท่านสมาชิกทุกท่านที่เห็นชอบกับดำริของท่านประธานและข้อกังวลของท่านจุลพันธ์ก็เป็นความพยายามที่จะให้มีมาตรฐาน ชัดเจนเท่านั้นขอขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณท่านสุธรรมครับท่านจุลพันธ์ขอเพิ่มเติมครับเชิญเชิญครับ
ผมผม ท่านประธานที่เคารพ ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เพื่อไทยสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับในส่วนของการลงคะแนนเปลี่ยนการลงคะแนนในครั้งนี้เนี่ยในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาด้วยความเคารพครับท่านวิทยาท่าน มีเหตุทางเทคนิคจริงๆเพราะว่าเพื่อนสมาชิกยืนยันครับว่าได้ยินท่านขานว่างดออกเสียงแต่การลงบันทึกเนี่ยเป็นเห็นชอบนะครับอันนี้ไม่ได้ติดใจส่วนเพื่อนสมาชิกจากพรรคชาติไทยพัฒนาด้วยความเคารพนะครับ ฟังเหตุผลแล้วถ้าท่านประธานให้การรับรองผมยอมรับได้ครับผมไม่ใช่คนไม่รับฟังนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะเรียนต่อท่านประธานว่า กระบวนการนี้ไม่ควรจะเป็นประเพณีปฏิบัติต่อไปในอนาคต นะครับไม่ใช่สิ่งที่เราจะยึดถือว่าต่อไปนี้จะสามารถเปลี่ยนการลงคะแนนของทุกคนได้เพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งบอกว่าสมาชิกหนึ่งคนมีหนึ่งเสียง ลงมติได้ครั้งเดียวมีหนึ่งสิทธิ์นะครับ หากเราปล่อยให้เป็นเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาการตีความข้อกฎหมายได้นะครับขอให้ไม่ยึดสิ่งนี้เป็นประเพณีปฏิบัติและ ผมขอเสนอให้ท่านประธานบันทึกไว้ว่าเราควรจะต้องไปแก้ในเรื่องของข้อบังคับการประชุมเพื่อให้เกิดความชัดเจนในกรณีเช่นนี้ในอนาคตด้วยขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณคุณจุลพันธ์มากครับ ก็เป็นอันว่า
ท่านประธานครับ
จบในเรื่องของการลงคะแนนนะครับ บัดนี้นะครับ ผู้ตรวจนับคะแนน ได้รายงานผลการตรวจนับคะแนนเสร็จแล้ว ผมขอให้ ได้แสดงผลการลงคะแนนออกมาครับ